สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษณ์ และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ ด้านสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดศรีสะเกษจัดงานวันครูครั้งที่ 69 ภายใต้แนวคิด ครูไทยร่วมใจปฏิวัติการศึกษา สร้างเด็กฉลาดรู้ฉลาดคิดฉลาดทำค่ะ เมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 16 มกราคม 2568 ค่ะ ที่หอประชุมศูนย์แสดงและจำหน่ายสินค้า 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์โอท็อป องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นประธานในพิธีบูชาบุรพาจารย์ และมอบเกียรติบัตรแก่คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อยกย่องและเชิดชูเกียรติอาชีพครู ในงานวันครูครั้งที่ 69 ประจำปี 2568 ภายใต้แนวคิด ครูไทยร่วมใจปฏิวัติการศึกษาสร้างเด็กฉลาดรู้ฉลาดคิดฉลาดทำทั้งนี้เพื่อเป็นการระลึกถึงพระคุณบูรพาจารย์ ส่งเสริมและเชิดชูเกียรติวิชาชีพครู และสร้างความตระหนักให้สังคม ได้รับรู้ถึงบทบาทของครูและผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ที่ประพฤติปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ และเป็นแบบอย่างที่ดีด้านคุณธรรมจริยธรรม และการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และการส่งเสริมความสามัคคี ความร่วมมือ และการปลองดองของชาติและบ้านเมือง เพื่อธำรงไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามของชาติบ้านเมืองสืบไป คณะรัฐมนตรีมีมติกำหนดให้วันที่ 16 มกราคมของทุกปี ซึ่งตรงกับวันที่พระราชบัญญัติครูได้รับการประกาศในราชกิจจานุเบกษา เมื่อปีพุทธศักราช 2488 เป็นวันครูแห่งชาติ โดยมีสภาในกระทรวงศึกษาธิการที่เรียกว่าครุสภา เป็นหน่วยงานที่จัดงานวันครูขึ้นเป็นครั้งแรกของส่วนกลาง ซึ่งได้ดำเนินการต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันเป็นประจำทุกปี ปัจจุบันสำนักงานเลขาธิการครุสภากระทรวงศึกษาธิการ ได้กำหนดให้ทุกจังหวัดจัดงานวันครู เพื่อระลึกถึงพระคุณบูรพาจารย์ ส่งเสริมและเชิดชูเกียรติวิชาชีพครู และสร้างความตระหนักให้สังคมได้รับรู้ถึงบทบาทของครู และให้ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาประพฤติปฏิบัติตน ตามจรรยาบรรณของวิชาชีพและเป็นแบบอย่างที่ดี ด้านคุณธรรม จริยธรรม และการดำรงชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมความร่วมมือความสามัคคีและความเข้าใจอันดีระหว่างผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษากับประชาชน ในการพัฒนาการศึกษาของชาติและสังคม เพื่อธำรงไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณี และวัฒนธรรมอันดีงามของชาติ และเพื่อส่งเสริมให้ประชาชน ครูนักเรียน นิสิตนักศึกษา เห็นความสำคัญและระลึกถึงพระคุณครูค่ะ